สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่27ธันวาคมปี2564ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทอง1สลึงทอง2สลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวแซงเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออโรราก่อนที่จะไปรับชมราคาทองตามน้ำหนักของทองนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทอง1บาทตอนนี้อยู่ที่ 28,750 บาท ทองครึ่งสลึง 3,594 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 4,094 บาท ทอง1สลึง 7,188 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 7,688 บาท ทอง2สลึงหรือทอง 50 สตางค์ 14,375 บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย 500 บาท รวมเป็น 14,875 บาท ทอง1บาท 28,750 บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น 29,250 บาท ณ เวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา 11:40 น.ตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ2ครั้ง ราคาครั้งที่2ปรับบวกขึ้นมา 50 บาทนะคะ สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 50 บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ